อ้าวเราจะเอาทุเรียนที่หล่นในสวนนะคะ เป็นทุเรียนลูกเล็ก ๆ ที่เราเหลือไว้ชุดหลังนะคะ แล้ว แกะแล้วนะคะ ได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ เราจะมาทำพิซซ่านะคะ ทุกคนตามไปดูกันจ้า นี้แม่ค้าคือน้องของเราเองนะคะ น้องสาวแฟนนะคะอ่าทำพิซซ่าให้หน่อยค่ะ อยากกินพิซซ่าหน้าทุเรียน
อ่า มันจะได้ไหมเนี่ย
นะ
มันจะเข้าไหมเนี่ย
เมนูใหม่ แม่ค้าเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้อะแต่ลองทำดู
ค่ะ
เออมาเดี๋ยวพี่ช่วย
เอาหน้า เอาแผ่นอะไร
แผ่นมันมีแผ่นอะไรอะ
มีแผ่นหนากับแผ่นบาง
แผ่นหนากับแผ่นบางเอา
โอ้ยเกือบไม่รอด
เอาหนาดีกว่า อบนานใช่ไหมแผ่นหนา
ไม่อะเท่ากัน
อ๋ออบเท่ากัน เอาแผ่นหนาก็ได้ แผ่นหนานั่นแหละ เดี๋ยวพี่หั่นอันนี้ให้ทุเรียนให้
รอด ได้ค่ะ
มีดเธออยู่ไหนจ๊ะ
จะหาอะไรไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ
รอให้ลูกค้าไปแล้วเราก็รีบมานั่งมองอยู่ที่บ้าน
รู้แล้วแหละ
ลูกค้าร้านนี้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะหั่น นี่ทุเรียนที่เราใส่ปุ๋ยแล้วก็เจอมานะคะ
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่ไปใส่ปุ๋ยนี่คืออดกิน
ก็เห็นอยู่หลายวันแล้วว่าจะไปสะว่าจะไปสอยสอยโหมัวแต่ทำนู่นทำนี่ไง
ฝนตกหนักมากเลย เสียงฝนเข้ากล้องวะเนี่ย
อันนี้ เสียงฝนหนักมากนะคะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวอันนี้เราจะอันเล็กนี่เดี๋ยวเราจะใส่ไปทั้งเม็ดอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ผ่านะคะ
เดี๋ยวจะให้ทำลูกค้าทำเองเลย
ทำให้หน่อยไม่เคย
เออเดี๋ยวสอน
อยากลองว่ามันออกมาเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวสอนทำได้ไม่ยากเลย
อยากลองว่า เพราะว่าเวลาเราย่างเวลาเราอบอะมันอร่อยไงทุเรียนอะ เราก็มาวางบนแผ่นพิซซ่าลองดูซิว่า มันจะออกมาเป็นยังไง
มันต้องเป็นพิซซ่าหน้าหวานๆ
ต้องเป็นพิซซ่าหน้าหวานอ่ะไม่ใช่ต้องเป็นพิซซ่าที่เป็นหน้าเผ็ดอ่ะ
ใช่ ต้องหน้าหวาน
ก็ใส่แค่ทุเรียนกับ
อันไหน
ชีส
อันไหนที่มันนิ่มเราจะไม่ใส่นะคะ มันทุเรียนนี่มันจะสุกความนิ่มความความนิ่มความอะไรเขาเรียกอะไรอะไก่ฉีกอะมันจะไม่เท่ากันนะคะ เนี่ย ความนิ่มกับความแข็งอะไม่เท่ากันนะคะ แต่แต่ละภูอะเนี่ยพอโดนอันนี้มันจะนิ่มไปนะคะ จะติดมือ เราจะใช้อันที่ไม่นิ่มมากนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นใส่ไปใน แผ่นขนมปังนะคะ ทุกคน ถ้าใครไม่ดูชุก เอ๊ะถ้าใครไม่ชมคลิปนี้ถือว่าพลาดนะคะอ้าวแม่ค้าว่าไง
ต้อง test ต้อง test ก่อนไหม
ไม่ต้อง
แม่ค้าอยาก test
เอามาลองเลย
แม่ค้าอยาก test
ก็เอามาลองเดี๋ยว
test เนื้อหน่อย
เฮ็ดเนื้อว่า
ขอ test เนื้อหน่อยว่าอร่อยแค่ไหน
อ๋อ อันนี้มันคือมันหล่นแล้วพี่ก็เก็บมาเลย
อ่ะ
อะ เอาไป เอานี้ดิ
อืมอ้าว
ไหนก็ได้
โอ้โหอืมอร่อยค่ะ
หล่นใหม่
อร่อยทาน
ๆ อะ ถ้าทุเรียนอร่อยแบบ ตอนนี้กินแบบสดๆก็อร่อยแล้วนะคะ แล้วดูเวลาเราอบเสร็จแล้วมันจะอร่อยแค่ไหน
กินแบบนี้อร่อยกว่าไม่ต้องทำแล้วพิซซ่า
อ้าว อยากลอง อยากกินพิซซ่าหน้าทุเรียนอะทำเหอะทำเหอะ เมนูใหม่อาจจะเกิดขึ้นที่ร้านเองก็ได้นะ พิซซ่าหน้าทุเรียน
หืมเอากี่แผ่นคะทำได้กี่แผ่นคะ
แผ่นเดียวพอค่ะ
ก็เอาแผ่นเดียวพอไงเราลองไง ถ้าอร่อยเดี๋ยวเราค่อยทำอีก แล้วอาจจะเป็นเมนูเด็ดแหอะไร
ปังปิ้งหน้าทุเรียนก็ทำได้
เออ
ขอเสนออันนี้เดี๋ยวจะชิมด้วย
เออเออโอเค อาจจะเป็นเมนูใหม่ในปีต่อไปนะคะ ปีหน้าที่ว่าทุเรียนเยอะๆ แต่แม่ค้าไม่มีเวลาทำ
แป้งพิซซ่ามา
แต่แม่ค้าปิดร้าน
แม่ค้า
ทุเรียนเยอะแม่ค้าก็ต้องปิดร้าน
เอาแล้วมันยังวางยังไง มันมีต้องมีอะไรด้วยไหมเอาทุเรียนอย่างเดียว
เออเออไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
อ๋อ
ชีสเหรอ
นี่
ก็น่าจะทุเรียนก่อนแล้วก็ชีสกบข้างบน
อะ เราจะหั่นแบบนี้นะคะ เรามั่วค่ะ เพราะว่า
จริงๆไม่ต้องหั่นก็ได้นะ เดี๋ยวพอเวลาต้องเวลาอบเสร็จอะมันต้องหั่นเป็นชิ้นๆอยู่ดี
อะ
ต้องให้มันเป็นๆก่อนนะ
อ๋อกลัวไม่สุกใช่ไหม
เดี๋ยวมัน ไม่เดี๋ยวชีสมันจะไหลออก
ยังไงอะ
ให้มันแบนตรงนี้เออ
แบนแบบนี้ ได้ไหม
เออเออแบบนั้นแหละ อันนี้น่าจะแบบผ่านิดนึงเออนั่นแหละอันนี้ใช้ได้
ผ่าใช่ไหมอะ เดี๋ยวเราวางอย่างนี้เลย อ๋อ โอเค การันตีจากแม่ค้านะคะ นี่เขาเรียกอะไร เรียกไม่ถูกก็ เรียกอะไรก็ไม่เป็นด้วย อันนี้แล้วกันบางหน่อย
Recommend จากแม่ค้า
อ๋อ อะ
ว่าอะไรนะเหมือน
เอาไง แม่ค้า มาเจอไอ้ความหน้าทุเรียนงงใช่ไหม
ไม่งงหรอก
อยากลองดูนะคะทุกคน
แต่อยากกินเลยแหละ
อ้าว
ชอบมากทุเรียนมาอร่อยๆแบบนี้นะสที่แบบ
มีคน โอ้ย
ไม่ทันได้แปรรูปอ่ะ
เพราะว่ามันเพิ่งหล่นไง
อ๋อที่อยากชิมเมื่อกี้คืออยากกินทุเรียนแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมา มีก้านยาวมาให้ เดี๋ยวแกะกินกันไม่ใช่มะ
ของที่สวนหมดแล้วไง
ก็ใช่ไง เพื่อนเอามาฝาก เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอามากินกับไอ้นี่แหละ เดี๋ยวเราแกะกินกัน อะ มันเต็มแผ่นขนมปังแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวอันนี้
ทุเรียนเนยนม
ถ้าเกิดว่าชิ้นนี้อร่อย ตรงนี้จะทำได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ
อันนู้นน่ะเป็นปังปิ้งได้ไงปังปิ้งปังปิ้ง
นี่นี่นี่ปังปิ้งสองอัน
อะลองไหม อุ๊ย มีด้วย นี่ทุกคน เรามาลองทำปัง
ใส่จานนี่ใส่จาน
จ้า
จ้า
ขอได้สองอันใช่ไหม
มามามาเอาเขียงออกก่อนเอาเขียงไม่เก็บ
อะ อะทีนี้เราไม่ได้ลองแต่พิซซ่านะคะ วันนี้เราได้ลองเป็นเอ่อขนมปังหน้าทุเรียนด้วยนะคะ
เยอะๆหน่อยนะ
อ้าวอันนี้ ก็ลูกค้า
อ่ะไม่ต้องทานเนยก่อนเหรอ
ทาเนยก่อนค่ะ
อ้าวไม่เป็นค่ะทุกคนแม่ค้าจัดการเลย
ทานเนยก่อนค่ะ
ต้องทาเยอะนะเดี๋ยวอ้วนเพราะทุเรียนอย่างเดียวก็อ้วนมากพอแล้ว
อ่า
จะเป็นเนยนมชีสนะ
วางลงไป เนยนมชีส
ที่ร้านปกติ
อันนี้อันนี้หนาได้ไหม
ได้ ปกติที่ร้านจะมีจะมีเมนู corn cheese เนยนม อันนี้จะเป็นทุเรียนชีสเนยนม
อ่าเนี่ยต้องมีคนน้ำลายไหลตามเราเดี๋ยวไปดูนะระวังทางนี้ให้สวยๆหน่อย
อืมแค่เนยก็น่ากินแล้วอะ
อืม นี่ ย่างก็ย่างมาแล้วนะคะ
นี่ก็ทำไปน้ำลายไหลไปนะ
ฮะ
อยากจะฉกทุเรียนมากิน
โอ้ยย่างก็ย่างแล้ว
ได้ ได้ลองชิมอันนั้นแล้วไงมันอร่อย
มันถึงได้อ้วนอยู่นี่ไงถ้าตัดทุเรียนมาได้ต้องตัดใจรีบเอาไปขายอะ่ะ
ชิ้นเมื่อกี้ใช่ไหม
เดี๋ยวน้ำหนักขึ้น
อืม อุ้ย ขนาดนั้นเลย
ใช่
อืมอันนี้สีสวยมาก
นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน อุ้ย
ราดนมหรือยัง
อะ
อันนู้นอีกนิดนึง
อีกนิดนึง เอาถ้าเม็ดได้ไหมลองไหม
นะ
นี่เอาอย่างนี้แวะวาง นี่เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดนี้วางไว้เลยตรงกลาง มันเล็กนะคะ ลองดูค่ะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นี่อะไม่มีฝีมือในการเรียงอะโอเค
ราดนมเข้าไปเนยนมทุเรียนชีส
โอ้แค่นี้ก็อยากใส่ปากแล้วอะ
เอาชีสมาเอาชีสมาขอชีสก่อน
อันนี้คือขนมปังเราจะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าพิซซ่านะคะ ว่าเราจะใส่อะไร อุ้ยถ้าน้องอลินมานี่จกอันนี้ก่อนเลยนะ
อืมถ้าน้องลินมาย่าก็จะบอกว่าเอาทุเรียนมาให้ยายหมด เดี๋ยวมันจะไหลลงตอนอบ
อืม อ๋อ ถ้าอร่อย เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเป็นเมนูใหม่ของร้านนี้นะคะแต่ต้องรอหน้าทุเรียนนะคะทุกคน
อืม
ตอนนี้ทุเรียนจะหมดแล้วค่ะ
แม่คะจะมีเวลาปอกทุเรียนไหมก่อน
บอกไว้เลย
อันนี้ทำไงดีราดนมหรือราดอะไรดี คิดสิคิดสิ
มันต้องยังไงดีอะ
ลองแบบหน้าเผ็ดปะล่ะ
อ่าเราทำหน้าเผ็ดครึ่งนึงได้ไหม
อืม ได้ ก็ต้องทา ต้องทา
ทางแต่แรกใช่ไหม
ทาข้างล่างก่อนอะ
อะ งั้นหยิบขึ้นมา อะ เดี๋ยวเราจะมาทำชิมดูว่าเผ็ดกับไม่เผ็ด แบบไหนจะอร่อยนะคะ อ้าว เราทำได้
ไม่ต้องทำถึงครึ่งก็ได้กลัวกินไม่ได้
อ้าว ไม่ครึ่งนึง
อะ
อะ อันนี้เดียวพอนะคะทุกคน
เป็นแบบเศษหนึ่งส่วนสี่ได้ไหมเนี่ยประมาณเนี้ย
อ่า โอเค แล้วถ้าเกิดอันนี้อร่อยเธอจะทำไง
ก็ทำอีกสิ
อ๋อ โอเค
อะตักกลัวเสียของจัดเลยอะ
เดี๋ยว
อะอะทาก่อนทาก่อน ใจร้อนมากเลย
กลัวเสียเนื้อทุเรียนไง
อ๋อ
อืม อะ
อ้าว ทีนี้ก็วางทับไปได้เลยใช่ไหม
ทำได้เลย
อ้าว โอเค ทับอย่างนี้
นั่นแหละ
อุ้ย งั้นเอาทุเรียนแค่นี้พอ
อืมอืมอืมสองชิ้น
อืม เอาตรงนี้มาอยู่ที่เดิม อ้าวแล้วเอาออกมาจากตรงไหนแล้วทีนี้
เอากลับไปไม่ได้เลยเอาไว้ตรงนี้
นี่
แล้วก็ตรงนี้
ตรงนี้ อ่า ไป
ก็ราดมายองเนส อันนี้คือสูตรปกติของพิซซ่าที่ร้านเนาะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ตรงที่เป็นเกล็ดๆพอใช่ไหมอ่า
ไม่กอดไม่น่าจะกินได้ตรงนั้นนะ
แหมมันก็กินไม่ได้ตั้งแต่ข้างล่างแล้วแหละ ใส่ชีส
อ้าว อ้าวใส่ชีสและและอันนี้เราไม่ทำอะไรใช่ไหม
ฮะ
ตรงนี้เราจะใส่อะไรไหม
ใส่อะไรดีล่ะ ใส่ชีสอันนี้ไปก่อน
อืม
เราจะใส่อะไรดี
ก็ต้องชีสแหละไม่มีอะไรละนอกจากชีสอะ
ใส่อะไร
ใส่นมปะล่ะ
หวานจากทุเรียนแล้วก็หวานไอ้นี่
อืมก็ใส่ไปเลยก็คือแบบว่า เราจะได้แบบรู้ทุเรียน
เออ
รู้ว่ารสชาติทุเรียนกับชีสเนี่ยเพียวๆเนี่ย มันเข้ากันไหมแต่ที่รู้ๆว่ามันจะอ้วนแบบ
อ้าวโอเค
double double
อะ
โอเค
พอเข้า
แล้วไม่โรยไอ้นี่เหรอ
เข้า
โรยนี่ปะ
อะโรยนิดนึงโรยตรงนี้ออริกาโน
น่าอะไรอะ อ๋อ
เหมือนเล่นขายของแหละอ่าใส่ตู้อบ
อืม ถ้าลูกค้ามาตอนนี้นะพวกเธอเล่นอะไรกัน
ทำความสะอาดนิดนึงมีเศษขนมปัง เอาแล้วนะใส่แล้วนะ
ใส่เลย
ป้าใส่เลย ป้าใส่ไปเลย
อะ
ไม่ใช่ใส่ทั้งจานนะ
หึ
ไม่ได้ใส่ทั้งจานนะแตะขึ้นมา
อ๋อ ยกอย่างนี้เหรอ แซะขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
ไอเราก็นึกว่ายกจานใส่ไปเลยโอ้โหสวย
อ่า นั่นแหละ
อ้าว นี่ใส่หม้ออบแล้วนะคะทุกคน ใช้เวลาอบ
ปากใช่สิบนาที
สิบนาทีนะคะ
อะ อันเล็ก
ปังก็เอาแต่ชิ้นขนมปังใช่ไหม
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ อ่าใส่แล้วค่ะ นี่ได้แล้วหนึ่ง
อืม
เราจะเอากี่ชิ้น
ห้านาทีพอแค่ชีสละลาย
อ๋อ ถ้าเป็นขนมปังห้านาทีนะคะทุกคนขนมปังห้านาที
ตามสูตรเขาหกนาทีแหละ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวค่อยๆทำให้ก่อน
เดี๋ยวเราลองห้านาทีก่อนนะคะ ถ้ายังไงเราอบต่อได้
อืม
อืม
อิ่มแน่วันเนี้ย
นี่
หิว
นี่นี่เอานี้ก่อนนี่ แต่อันนี้มันจะนิ่มหน่อย
อะไร
ไม่เอาแล้ว
แต่มันลูกเดียวกันไง
ไม่เอาอ่ะเล็กไป
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
เอาไม่เล็กก็ได้อะ
เอาไปเละก็ได้ครับว่า อ่ะ
ต้องเก็บของไว้กินในนี้ด้วยนะ
นี่เอานิ้วจับอันนี้
ไม่เป็นไรกินกินได้เยอะ
อันนี้แบบคนคนละอันกัน เฮ้ยมันก็ไม่ได้เละมากนะ เละแค่ตรงตรงนี้นิดเดียว
อืมอ่ะ อืม
รสชาติเป็นไง
อืม
อืม
นึกว่าจะให้กินหมดเลย
อ้าว
เอ็มบอกเลยอ่ะ อร่อยอีก ของชอบเนาะ
อืมอุ้ยมันอร่อยตั้งแต่ยังไม่อบเลยจริงๆด้วยอ่ะ
อืมแซ่บอ่ะ
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมาก เพิ่งหล่นไง หล่นแล้วก็เก็บมาเลย มารอดูตอนสุกกันนะคะทุกคน เพิ่มเมนูในสุดร้านนี้นะคะ
เพิ่มงานได้ไหมคะแล้วดูเมเมนูร้านแม่ค้าดิ
เยอะมาก เป็นเมนูที่ไม่มีขาย
อะไรนะก็ไม่รู้
ดูก่อนได้ไหม
ยังไม่ได้กินเลยอะ
มันหอมมากเลยอ่ะ อุ้ยได้ยังแบบเนี้ย
ได้แล้ว
เอาได้แล้วเราพอเนาะอะพอพอพอดูอันนี้มั่งอุ้ยเหลืองแล้วว่ะใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเนาะ เนี่ยประมาณสี่นาทีนะคะ ทุกคน เป็นเอขนมปังนะคะ ขนมปังสุกแล้วนะคะ ประมาณสี่นาทีนะคะนี่ เหลืองมากเลย เดี๋ยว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 
ใช้ไฟเท่าไหร่อ่ะ
ไป
ก็ใช้ไฟไปห้าแต่ว่า
สองร้อยใช้ไฟสองร้อย
ออกไปสองร้อย
ห้านาที
ไม่ถึง
เพราะว่ามันไม่ต้องมีอะไรสุกแล้วไง
สี่สุกแล้ว อืม
แค่ชีสละลายก็ใช้ได้
ใช้อันไหนก็ไม่รู้อะ
ใช้อันแบนๆนี่
ใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่โอ้โหอ่าดูดูท่าดิ
ไม่รู้ ก็ไม่เป็น
นั่นแหละท่านั้นละถูกท่าเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้
อุ้ย ใช่ไหม อ้าวนี่ต้องแม่ค้าดิ เราก็กลัวไงมันร้อนอะ
นี่ท่านี้
อ๋อ
งัดขึ้นมา
อืม อีกอันนึง อีกอันนึง
พอดีเลยอะ
มาอีกแล้วหนึ่งอัน มาลองทำเองสิ รู้วิธีแล้วไง นี่ เห็นไหม แค่มองก็เป็นแล้วโอ้
เก่งอะเก่งเก่งเก่ง
นี่ เก่งก็ได้ใช่ไหม อันนี้มันยังไงอีกอะ
อันนี้ต้องตัด
อันนี้ก็ได้แล้วใช่ไหมอา
ได้แล้ว
เวลาครบไหม
ไม่ครบ
เวลา
แค่ ประมาณสี่นาทีเองอะ
อ๋อสี่นาทีเองเหรอ
สี่นาทีเหมือนกัน ทุเรียนมันสุกแล้วไง
อืม อันนี้เราจะมางัดในนี้เลยนะคะ อืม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 เฮ้ยสี่นาทีนะคะทุกคนใช้ไฟเท่าไหร่
สองร้อยเฮ้ยอันนั้นอันนั้นใช้แค่ร้อยแปดสิบเอง
สองร้อย
อันนี้ร้อยแปดสิบสี่นาทีเหมือนกันนะคะ
เป็นหม้อใหญ่
แต่เป็นหม้อใหญ่นะคะ ทุกคน โอ้โหเหลืองมาก ดูสิ พิซซ่าหน้าทุเรียนของเราอะ่ะ
อุ้ยทำไมเรา
อุ้ยฝั่งนี้ก็น่ากินอยู่นั้นเนี่ย
อุ้ย
หลดพรึบ
เออ
อุ้ยไม่กล้าทำหล่นหรอก ต้องค่อยๆเลยแหละว้าวว้าวมากว้าวมาก
อะ ตัด
อะ อะ ตัด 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 ตัดอุ้ยอืมนี่มันวิ่งหนีได้
ย้อนกลับมา
อืมย้อนกลับ ไม่ใช่แม่ค้านะคะ ทุกคนทุลักทุเลหน่อยนะคะ
เอาสี่ เอาสี่สี่ชิ้นก็พอ
อะ เอาสี่ อุ้ยมันไม่ขาดอะ เห็นไหม
อ่าสี่
ผ่าสี่พอไงใหญ่ไปไหม
อะหกก็ได้
อะทำสิล่ะ
สิล่ะ
กลัวมัน
ทำสิล่ะ
เออ กลัวมันเละไง
มันไม่ค่อยถนัดไง เราเอาใส่เขียงเลยกันดีกว่า
อ๋อ
อืมอย่างนี้ดีกว่า
อื มอ๋อ มันเป็นไอ้นี่ มัน มัน มันเป็นไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะลูกคลื่นเนาะ
อืม
นี่เรียบๆอย่างนี้จะกินง่ายหน่อยนะคะ อืมเป็นกองเชียร์ คือแบบน้ำลายไหลมากเลยอะ
มันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่ได้ทั้งหวานทั้งคาว
โอ้ยนี่ไง
แต่เนื้อทุเรียนมันแห้งขึ้นเนาะ
ใช่ แห้งแล้วก็เหลืองแบบ
ซิมเบิง
หน้าหนึบมากเลยอะ
อุ้ย
อุ้ยเอาตัวอันนี้ผ่าไหมผ่า
อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยม
อ่าโอเคอันนี้ขนมปังนะคะ อือหือ แค่ได้ยินเสียงกรอบก็แบบ
อืม
น่ากินมากเลย อืม
ใหญ่เลยไหมอันนี้พอ
อืม
จะได้หลาย
อืม
ๆ ชิ้น
อุ้ยกรอบ
จองชิ้นที่มีทุเรียนเยอะๆ เรียบร้อย
โอ้โห ไป ไปกินกัน อ่า ลองไหม นี่ อันนี้จะเป็นพริกเผาข้างล่างนะคะ เราจะมาลองชิ้นนี้ก่อนนะคะ อืม
อื้อหือ
อืมอืม
ร้อนเหรอ
อืมฟันขึ้นอยู่เลย อืม
อร่อยไหมอะ
อร่อย
อร่อยได้เหรอ ได้ด้วย
อืม อืม พี่กัดแล้วลองเลย
นี่ไงอันเนี้ยมี
อืม อันนี้มีลองเนี่ย
ให้ให้น้องแนนชิม
อืม ลองเลย
เอาอันนั้นแหละ อันนั้นอะ
มาแย่งพี่ทำไม
วันนี้ก็ได้อะ
อืม เอานั้นแหละ
เป็นพวกแจมอะ
อืม อืม
อืมแต่เนื้อทุเรียนอบอร่อยนะ
อืม อืม
อืม
กินยากอะเนี่ย
อร่อยเฉย
มันร้อนไงเนี่ย
สรุปอร่อยไหมแบบมี
อืม
มีซอสซอสพิซซ่า
อร่อยอีกแบบหนึ่ง
อร่อย
อืม อืม อืม
อร่อย
อืม
ต้องต้องไปทำใหม่ปะเนี่ย
ทำไอเนี่ยเผ็ดๆอะเหรออืมเดี๋ยวลองอันนี้ด้วยดิ
เออลองลองแบบ
ยังไม่ได้ลองอันที่ยังไม่ใส่เลย
มันก็อร่อยแหละแต่
อุ้ย
หวานหวานอร่อยกว่า
อืม
อืม
อื้อหือเสียดายมากเลยค่ะทุกคน
เชื้อโรคยังไม่ทันทำงาน
อืม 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 พร้อมกับกาแฟ
อื้อหือ
ค่อยเข้ากันอะ
โอ้ยหอมมากกาแฟอะดูดแล้ว โอ้หอมขึ้นจมูก
ออกจมูก
อืม
ขึ้นจมูกคุณแล้วไม่ใช่ออกจมูก
หอมมากอะ
ออกจมูกคือสำลัก
ชื่นใจ อะ เราจะมาลอง ชิ้นที่เฮ้ยอันนี้ทุเรียนเยอะว่ะ <laughs> ชิ้นที่ไม่ได้ใส่พริกเผานะคะ แต่มีชีสข้างบน
ใช้พริกเผาซอสพิซซ่า
อ้าวเหรอ
อืม
พูดผิดค่ะทุกคน เป็นพริกเผาเอ้ย เป็น เป็นซอสพิซซ่า นี่ เหลืองมาก
ซูมไปใกล้
เหลืองมาก
ๆอืม
อืม อือหือ อือหือ อือหือ
ได้แต่ทุเรียนไม่ได้แป้งเลย
อืม อืม อืม
เป็นไง
มันก็จะหวานอย่างเดียว หวานแบบ
อืม
อืม หวานไม่มีอันนั้นอะไม่มีซอส
แล้วมันอร่อยไหม
มันสู้ที่ใส่ซอสไม่ได้
เอ้า เป็นงั้นไปอีก
เพราะว่าอันนั้นมันจะมามาเกินกับความหวานทำให้เราไม่เอือม
เออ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 
อันนี้มันจะหวานอย่างเดียว
อืม อืม
แต่ว่ามันได้แต่ทุเรียนไง
อืม
อืม อืม ลองเลยไม่เชื่อลอง อืม มันก็ได้ความอร่อยของทุเรียนกับขนมปังแบบนั้น แค่นั้น
อืมใช่
ใช่ไหม
มีซอสอร่อยกว่า
อืม
อืม
นั่น ไปทาเดี๋ยวนี้
ต้องไปเอาทุเรียนมาทำใหม่แล้วแหละ
อืม จริง
มีซอสอร่อยกว่า
มีซอสอร่อยฝ่านะคะทุกคน ถ้าใครจะทำกินอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะเราคิดว่ามันไม่น่าเข้ากันไงแต่พอ
อืม
อืม
ใส่ซอสแล้วเออ มันก็คือพิซซ่าไง
อืม
พิซซ่าแค่ใส่ทุเรียนเพิ่ม
แค่พิซซ่าใส่สับปะรดเขาก็รับกันไม่ได้แล้วนะ นี่ยังมาใส่ทุเรียน โอ้โห
อืม
หนูโคตรชอบเลยพิซซ่าใส่สับปะรดอะ
ฟินมาก
ฮาวายเอียนอะ
อืม อืม เอาไว้ให้ตากล้องกินมั่ง ตากล้องน้ำลายไหลแล้วนะคะทุกคน นี่ ลองขนมปังมั่งดีกว่า ว้าว ขนมปังชีสยืดมากค่ะทุกคน
ยืดเอาหน้านะไปด้วย
อ้าวยืดจนเอาอันนี้ ยืดจนเอาหน้าของอันนี้
แล้วอันนี้ใครจะกินคะ
ติดมาเลยนะ เอาคืนไปคืนไปคืนไป ยังไงล่ะทีนี้ เอาอามาดึงดิ
ไม่เป็นไรกินไปเถอะกินไปเถอะไม่มีให้กินหรอก
กินไปเลย กินไปเลย ขนมปังอย่างนี้ก็อร่อย
อ้าว
อืม
โอ้โห มันมาแล้วก็ต้องกินนะคะทุกคนดูดิ มันยืดมาก ติดกันเลย โอ้ติดกับเนื้อทุเรียนมาเลยเนี่ย ใช่ปะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยใกล้ๆหน่อย
อุ้ยอ่ะ
อุ้ย นี่อื้อหือมีทุเรียนด้วย
อืม
บนชีส
อืม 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 ฟินว่ะ อร่อยแบบบอกไม่ถูก อืม อืม
เป็นไง
อร่อยฝันนี้ไปอีกอ่ะ
หรอ
อืม อะไรนะชีส
อันนี้ก็มีชีสนะ
เนยนมชีส อันนี้คือมีชีสแล้วก็มีเนยแล้วก็มีนมข้น
เนยนม อืมเหรออืม
อร่อยกว่าพิซซ่าใช่ไหม
อร่อยกว่าเพราะมันใส่เนยกับนม
อืม
มันช่วยส่งความหอมของทุเรียน
เออมันจะหอม
มัน blend กันแล้วมันเข้ากันได้ดี
หอม เออว่ะ
คล้ายๆทุเรียนกะทิอะกะทิทุเรียน
อุ้ยทุกคน อร่อยมาก อืม อืม ถ้าแป้งอันเนี้ย ขนมปังคือกรอบมาก
สรุปคือขนมปังอร่อยกว่าแป้งพิซซ่า พิซซ่าก็คือต้องทำเป็นซอสพิซซ่าไปเลย
ก็อร่อยแต่เออใช่ ต้องใส่ซอสอร่อยแล้วเนี้ยทำแบบนี้เลยอร่อยมากโอ้ทุกคนบอกเลยว่า
อ๋อ
อยากให้ลองน่ะ
เดี๋ยวปีหน้า
อะดิ
ปีหน้าเริ่ม
ลองดิ
ปีหน้าต้องทำละ
อ่าไหนเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดใครดูอยู่นะคะ นี่จะเป็นอยู่ที่จันทบุรีนะคะ
แต่แม่ค้าอาจจะไม่มีเวลาอาจจะให้ลูกค้ามาช่วยปอกทุเรียนให้
เดี๋ยวมาช่วยน้องปอกทุเรียนนะคะเพราะว่าหน้านี้อร่อยมาก
อื้อหือ อร่อยอร่อย
อืม
รู้สึกว่านี้จะแถมเม็ดมาให้ด้วยนะคะ
ก็อันนี้ที่เป็นเม็ดเล็กไงที่บอกว่าใส่ทั้งเม็ดอะแกะเอา
อือหืออือหืออืมโอเค
อ่าไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้นึกว่าแกะออกมาแล้ว
อืมอันเล็กที่บอกว่าใส่ไปทั้งเม็ดไง เพราะว่ามันเล็กก็เลยไม่ได้ผ่า
อืมอืม
อืม อืม
อืม
อืม
กินแซ่บเป็นใหญ่เลย
อืม
แต่ว่าชีสอะมันจะไม่ค่อยเกาะทุเรียนเนาะ มันจะแบบไหลลงไปข้างล่างข้าง
อืม อืม แต่ถ้าเป็นทุเรียนที่กรอบนอกนุ่มใน มันอาจจะหนึบกว่านี้
ๆ ใช่ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยทุเรียนอันนี้มันคือมันหล่นแล้วมันก็สุกคาต้นแล้วนะคะ แล้วมันหล่น ถ้าเป็นทุเรียนที่สุกแบบเราตัดออกมา แล้วแกะมาทำน่าจะหนึบกว่านี้
ไม่อร่อยธรรมดานะอร่อยมาก
อืม อืม
อืม
อร่อยมาก อืม
อันเนี้ยนะ
อืม
ขนมปังอ่ะ
อืม
อร่อยมากเลยเหรอ
จริง
อืม
ถ้าใครชอบแบบขนมแบบมีรสหวาน
นมข้าวอ่ะครีมมี่
สายขนมอะแบบกินขนมอะค่ะ บอกเลยว่า โอ้โห
ปกติข้าวโพดชีสในนมก็ขายดีอยู่แล้วนะ
อืม
ก็เป็นทุเรียนชีสเนยนม
อือหือ
น่าจะยิ่งแบบ
อ่ะทุกคนมานะคะ จันทบุรี เดี๋ยวจะมีแน่ ๆ ค่ะ ทุเรียนไอ้อะไรนะ ขนมปังหน้าทุเรียน อ่ะ พิกัดอะไรนะ บอกพิกัดดิ
ซอยเก้าคาเฟ่ค่ะ
ซอยเก้าคาเฟ่ GPS มาได้เลยค่ะ
สกอคาเฟ่จันทบุรี
อืม สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยมาก